สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสื่อการสอนวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องแผงวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวดาริณีศรีคุณค่ะ
ดิฉันนางสาว Rotsukhon Muaklek ค่ะ
และดิฉันนางสาวศศิประภาขันเงินค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูองค์ประกอบของสื่อการสอนของเราก่อนค่ะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ส่วนแรกค่ะจะเป็นแผงวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมค่ะ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นแผงวงจรไฟฟ้าแบบขนานค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟค่ะ และด้านล่างนี้นะคะจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการใช้วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรานะคะ โดยขั้นแรกเนี่ยเราจะนำอะแดปเตอร์นะคะ มาต่อเข้ากับไฟฟ้าในบ้านนะคะ และจากนั้นนำสายนะคะมาต่อกับขั้ววงจรไฟฟ้าของเราค่ะ เราจะต่อทั้งแบบขนานแล้วก็แบบอนุกรมค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตการใช้วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรานะคะ โดยขั้นแรกเนี่ยเราจะนำอะแดปเตอร์นะคะ ต่อเข้ากับไฟบ้านของเราค่ะ นี่นะคะ ต่อเข้าไปนะคะ และนำสายข้างล่างนะคะ ต่อกับวงจรของเราค่ะ แล้วก็เปิดสวิตช์ค่ะ นี่นะคะ ไฟฟ้าของเราก็จะสว่างขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือวงจรไฟฟ้าแบบขนานค่ะ หลังจากใช้งานเสร็จเราก็ถอดออกนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการสาธิตการใช้วงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมค่ะ เหมือนกันค่ะก็คือต่ออะแดปเตอร์ของเรานะคะ เข้ากับไฟฟ้าในบ้านค่ะ แล้วจากนั้นก็เสียบไปค่ะ แล้วก็เปิดสวิตช์ค่ะ แต่จะเห็นได้ว่านะคะ วงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยจะสว่างน้อยกว่าวงจรไฟฟ้าแบบขนานค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอสื่อการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ